ทีนี้เราก็มาดูแบบที่เป็น สมการกันบ้างนะครับ วิธีของเรานะครับ ถ้ามันเป็นบวก หรือว่าลบอย่างนี้นะครับ เราก็จะแจกอินทิเกรตเข้าไปนั่นเองนะครับ ก็ solution เหมือนเดิมนะครับ เราสามารถแยกอินทิเกรตได้นะครับ เป็นขอบนอกกับขอบในทีหลังก็ได้นะครับ solution นะครับ อินทิเกรตนะครับเราที่นี้เราจะอินทิเกรตขอบในก่อนนะครับ ก็อินทิเกรตเป็น y 2ลบ y ของนะครับ 2x ลบ y กำลัง2นะครับ dx นั่นเอง อินทิเกรตยังไงนะครับ อันนี้เป็น มีลบอยู่ตรงกลางเราก็จะแจกเข้าไป เพื่อให้ง่ายต่อการบวกลบภายหลัง นะครับ อันนี้เป็น 2x นะครับ dx นะครับ ลบด้วยอินทิเกรต y กำลัง2นะครับ แทนค่าขอบไปด้วย อย่าลืม นะครับ dx นะครับ แล้วก็อินทิเกรตนะครับผม ไม่ยาก อินทิเกรตเทียบ x นะครับปึ๊บปึ๊บโอเค จากตรงนี้นะครับ ทุกคนมองอยู่แล้วมันคือ 2x ยกกำลัง2ส่วนด้วย2นะครับ แล้วก็แทนค่าขอบลงไป y 2ลบ y นะครับอย่าเพิ่งตกใจนะครับ ไปกันต่อนะครับ ตรงนี้นะครับ y กำลัง2เทียบ x นะครับ มองค่า y เป็นคงที่เนาะปึ๊บมองค่า y เป็นคงที่ ดังนั้นจะได้เป็น มองค่า y เป็นคงที่เราเขียน y ไว้ก่อน ดังนั้นจะได้เป็น x ตัวเดียว อย่างนี้ แทนค่าขอบลงไป y y ถึง2ลบ y นั่นเอง อันนี้2ส่วน2ตัดกันทิ้งไปก่อน โอเค เพื่อลงมาแทนค่าขอบกันดีกว่า แทนค่าขอบลงไปก็จะกลายเป็น x กำลัง2นะครับ ตรงนี้เป็น x กำลัง2เก็บวงเล็บไว้แล้วก็ใส่กำลัง2นะ แล้วก็เอาขอบบนมาแทนก่อน2ลบ y นะครับ แล้วก็ลบ ขอบล่างนะครับ ก็กลายเป็น y ยกกำลัง2นะครับ ทำวงเล็บให้ด้วย วงเล็บอันใหญ่เดี๋ยวจะลืม เนี่ยมันจะสลับกันนะครับ ก็ ปึ๊บตรงนี้ตัวข้างหลังนะครับ ก็แทนลงไปเหมือนเดิมโอโจด้วยนะครับ ลบ y กำลัง2คูณกับ2ลบ y นะครับ ตัวต่อไปนะครับ ลบกับขอบล่างก็กลายเป็นลบ อันนี้เราแทนขอบ x อยู่เนาะแล้วก็กลายเป็น ลบ y กำลัง2เหมือนเดิมนะครับ แทนเข้าไปใน x ก็จะกลายเป็น2ลบ y เอ้ยไม่ใช่ดิ เป็น y เฉยดี อันนี้ขอบล่างละ เป็น2ลบ y ปึ๊บ ทำให้หน้าตามันดูดีสักหน่อยนะครับ ก็ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับ หน้าตาดูดีละช่างมันนะครับจะไป แจกมันเยอะนะครับเดี๋ยวมันจะลำบาก โอเค ลบนะครับ y กำลังสอง ประมาณนี้ประมาณนี้ ตรงนี้ก็เป็น ลบ y กำลังสองนะครับเอามาหมดเลยนะครับเป็น2ลบ y นะครับตรงนี้ ตรงนี้ น่าจะต้องแจกเข้าไปแล้วแหละเพราะมันเป็น y ตัวเดียวครับง่ายๆกลายเป็น y กำลังสามy คูณ y กำลังสองคูณ y กำลังหนึ่งกลายเป็น y กำลังสามนะครับ เสร็จเรียบร้อยละ เอาไว้อย่างนี้ก่อนนะครับเราเห็นว่ามันจะเป็นหลายพจน์เลย1 2 3 4 5นะครับ แล้วเราก็จะเห็น y กำลังสองสองตัวนะครับกำลังลบๆกันอยู่ก็จะกลายเป็น ลบ 2y กำลังสอง จับมารวมกันซะมันเรียบร้อย เนาะก็จะกลายเป็น ตรงนี้2ลบ y อยู่เหมือนเดิมตรงนี้จับรวมกันกลายเป็นลบ 2y กำลังสองนั่นเอง เฮ้ยไม่ใช่ดิมาคนละตัวกันนี่หว่า ไม่ได้ อันนี้มันคือตัวนี้ใช่ไหม มันคือคนละตัวกันดังนั้นเนี่ยเราได้ตรงนี้ละ เราจะเอาไปแทนใน อินทิเกรตขอบนอกเลยดีกว่า อินทิเกรตขอบนอกของเราคืออะไรไปดูกันนะครับ ก็คืออินทิเกรตตั้งแต่0ถึง1ของ dy ใช่ไหม โอเคเอาสมการนั้นมาเติมเลยนะครับก็กลายเป็น2ลบ y ยกกำลัง2ลบ y กำลัง2ลบ y กำลัง2คูณอยู่กับ2ลบ y นะครับ แล้วก็ลบ y กำลัง3แล้วก็เป็น dy นั่นเอง ใส่วงเล็บให้เขาด้วยนะครับ ปึ๊บปึ๊บใส่วงเล็บให้ด้วยปึ๊บปึ๊บ เราจะเห็นว่ามันเป็นพจน์ ลบ มีลบขั้นกลางอย่างนี้ทำยังไงแจกอินทิเกรตสิครับ จะได้ง่ายๆเนาะปึ๊บปึ๊บ ก็กลายเป็นอินทิเกรตตั้งแต่0ถึง1นะครับ อินทิเกรตตั้งแต่0ถึง1ของ2ลบ y กำลัง2 dy ถึงตรงนี้เรา ยกกำลัง2เฮ้ยถูกปะวะ อันนี้ เป็นกำลังสองสมบูรณ์หรือเปล่าค่อยดูอีกทีเนาะแล้วก็ลบด้วยอินทิเกรตนะครับ แต่0ถึง1ของ y กำลังสอง dy นะครับ แล้วก็อันนี้ลบด้วยอินทิเกรตตั้งแต่0ถึง1 y กำลัง3 dy นะครับ เดี๋ยวนะ ตรงนี้เป็นยกกำลังสองนะครับ ก็เราดูดีๆนิดนึงนะครับ ตรงนี้มันต้องกระจายออกมานะครับก็กลายเป็นอะไรอ่ะ เป็นอินทิเกรต อะไรเอ่ย อินทิเกรตตรงนี้เป็น2ลบ y กับ y เอ้ยไม่ใช่ดิ2บวก y นะครับ dy เนาะ ก็แล้วเราค่อย แจกแจงมันทีหลังแล้วกันเนาะแล้วก็ ลบนะครับ ตรงนี้อินทิเกรตออกง่ายๆเลยก็เป็น y กำลัง3ส่วนด้วย3แทนขอบเป็น0ถึง1นะครับ ตรงนี้ y กำลัง3ก็กลายเป็น y กำลัง4ส่วนด้วย4นะครับ แทนค่าขอบเป็น0ถึง1นะครับ มาไล่ไปทีละตัวเลยนะครับ ก็ตรงนี้ถ้าเราคูณเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยเนาะถ้าคูณเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ย มันจะได้ออกมาเป็นนะครับ4ลบ4 ลบ 4y นะครับ แล้วก็ บวก4ลบ 4y บวกด้วย y กำลังสองนะครับ ก็ เขียนแทนใหม่เป็น4ลบ 4y บวกด้วย y กำลังสองนะครับ ใส่วงเล็บให้ด้วยนะครับ โอเคอินทิเกรตไปทีละตัวนะครับ ตรงนี้จะกลายเป็น 4ตรงนี้ผมไม่แจกเข้าไปแล้วนะ เพราะว่ามันเป็นแทนค่าขอบ0ถึง1ละ ง่ายละ ตรงนี้เป็น 4y นะครับ แล้วตรงนี้เป็น 4y ยกกำลัง2ส่วนด้วย2นะครับ แล้วก็บวก y ยกกำลัง3ส่วนด้วย3นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แทนค่าขอบเป็น0ถึง1นะครับ ตรงนี้เมื่อแทนค่าขอบเข้าไปแล้ว ตรงนี้นะครับ เมื่อแทนค่าขอบเข้าไปแล้วก็จะได้เป็นอะไรอะลบ1ส่วนด้วย3นะครับ เพราะว่า1ยกกำลัง3เป็น1นะครับ ตอนนี้ก็จะกลายเป็น1ส่วน4โอเค อันนี้มาจากตัวสุดท้ายเนาะ มาจากตัวนี้นะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องแทนค่าขอบล่างก็ได้นะเพราะว่าเป็นแทนขอบล่างก็เป็น0หมดเลยเนาะ ก็จะได้เป็น4เนาะคูณ1เข้าไปเนาะ อันนี้คูณ1เข้าไปเป็น4ส่วน2เป็น2อันนี้คูณ1เข้าไป แทนค่าขอบ1เข้าไป1ยกกำลัง3เป็น1ยกกำลัง3เป็น1นะครับ ก็เป็น1ส่วน3นี่ ปึ๊บปึ๊บ โอเค แล้วเราก็ลบ1ส่วน3แล้วก็ นี่ลบ1ส่วน4ตรงนี้ลบกันเหลือ0นั่นเอง โอเค ปึ๊บปึ๊บ4ลบ2ลบ1ส่วน4จบที่แค่นี้ก็ได้ หรือว่าก็ทำให้มันหน้าตาดูดีๆหน่อยก็ได้นะครับ อยากให้ทุกคนได้ลองทำนะครับ จะได้ง่ายนะครับ จะได้ไม่ต้องอ่านทุกวัน โอเคครับ สวัสดีครับ